น้ำตาท่วมจอ ย้อนเส้นทางรักโตไบร์ทตั้งแต่วันแรกเจอถึงนาทีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน ทำเอาแฟนคลับดีใจจนน้ำตาท่วมจอ เมื่อเห็นโมเมนต์แห่งความประทับใจของนักร้องมาดอบอุ่น โตศักดิ์สิทธิ์คุกเข่าขอแต่งงานกับผู้ประกาศข่าวสาวไบร์ทหลังทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานถึง 9 ปี กลางรายการสดเรื่องเล่าเช้านี้โดยวันนี้ทีมข่าวจะพามาย้อนเส้นทางความรักของโตและไบร์ทว่าทั้งคู่นั้นเจอกันครั้งแรกในรายการคนไทยที่หนึ่งในโลก ซึ่งไบร์ทนั้นเป็นพิธีกรหน้าใหม่ และโตก็เป็นแขกรับเชิญคนดัง ซึ่งตอนนั้นโตเพิ่งเข้าวงการบันเทิงในฐานะนักเปียโน แต่ยังไม่มีซิงเกิลเป็นของตัวเอง จึงทำให้ทั้งคู่นั้นได้รู้จักกัน แต่ก็ยังไม่ได้คบหาดูใจ กระทั่งทั้งคู่นั้นเริ่มสนิทสนมกัน เพราะทำงานที่ช่อง 3 เหมือนกัน จนวันที่ 25 ธันวาคม 2548 ซึ่งตรงกับวันคริสต์มาสเมื่อ 9 ปีที่แล้ว โตได้มาออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้เป็นครั้งแรก และได้เจอกับไบร์ทโดยวันนั้นโตได้ร้องเพลงแอบรักเธออยู่ในใจ พร้อมกับเล่นเปียโนไปด้วย ซึ่งตั้งแต่วันนั้นทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจคบหาดูใจกันโดยโตเคยพูดเรื่องแฟนสาวว่าอยู่กับไบร์ทแล้วมีความสุขเหมือนอยู่กับเพื่อน ซึ่งสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง โดยไม่ต้องกังวล หรือต้องมาประดิษฐ์ให้เมื่อย แถมยังย้ำว่าที่โตประทับใจไบร์ทที่สุด เพราะเป็นคนติดดินเหมือนโต ซึ่งความรักระหว่างโตและไบร์ทนั้นอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่มาโดยตลอด แต่ด้วยความน่ารักของไบร์ททำให้สามารถเข้ากับครอบครัวของฝ่ายชายได้เป็นอย่างดีแม้ว่าจะหลายคนจับตามอง เพราะพ่อของหนุ่มโตนั้นเป็นถึงอดีตนักดนตรีระดับตำนานของประเทศไทย วงแกรนเอ็กซ์ ส่วนคุณแม่ขึ้นชื่อเรื่องความเนี้ยบแบบสุดๆก็ตาม แถมช่วงเดือนพฤศจิกายน 2563 ในรายการตีท้ายครัว พิธีกรได้ถามคุณแม่ของโตถึงว่าที่ลูกสะใภ้ไบร์ทผ่านด่านหรือยัง ซึ่งคุณแม่โอก็ได้ตอบว่าผ่านแล้ว แถมโตยังย้ำว่าวันที่พาไบร์ทเข้าบ้านวันแรกไม่เกรงเลย เพราะจู่ๆเราจะพาใครเข้ามาบ้านต้องค่อนข้างรู้จักและมั่นใจว่าคุณแม่เราจะรักคนนี้ จากนั้นแม่โอก็ confirm อีกเสียงว่าเคยบอกโตไปแล้ว ถ้ายังไม่ใช่ตัวจริง ไม่ต้องเอามา จนกระทั่งวันที่ 25 ธันวาคม 2563 ซึ่งตรงกับวันคริสต์มาส หลังอ่านข่าวในช่วงท้ายๆรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ไก่พาสิทธิ์ก็ได้พูดเกริ่นว่าวันนี้จะมีเรื่องพิเศษกับวันคริสต์มาสให้ติดตามจนจบรายการ ซึ่งเป็นเรื่องราวความทรงจำของคนสองคน โดยหนึ่งในนั้นยังไม่รู้ตัวเลย จากนั้นไบร์ทก็ได้ถามกลับว่าหนูเหรอ ก่อนที่จะมีคลิปรายการย้อนไปวันคริสต์มาสเมื่อ 9 ปีที่แล้วที่โตศักดิ์สิทธิ์มาออกรายการ ก่อนที่วันคริสต์มาสปีนี้หนุ่มโตจะเดินเข้ามากลางรายการอีกครั้ง และตรงไปที่สาวไบร์ทบอกความในใจว่าคริสต์มาส 9 ปีที่แล้วได้มาเจอและคบกัน วันนี้อยากมาอีกครั้ง พร้อมทั้งคุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางครอบครัว ทั้งคุณแม่ของหนุ่มโตและพี่น้องที่ซุ่มร่วมเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ ต่างออกมาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ